ก็งดงามครับท่านเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจากอำเภอสองแควนะครับจะมาในบทเพลงของคุณฝนธนสุนทรบทเพลงขี้เรโดนรักนะครับพบกับท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลชนแดนท่านผู้ช่วยอภัยโชติสว่างศรีเชิญครับอุ้ยแม่ผู้ช่วยงามวันนี้นะ เข้าแถวอย่างกันเนาะ ตึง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  อุ้ย ตึงตึง พอหน้า วันนี้แม่ยิงมาแรงนะครับเนาะ Women Empowerment นะครับเป็นการเสริมสร้างพลังของหญิงให้มีความสวยงามมีความแข็งแกร่งเนาะแม่ผู้ช่วยสบายดีนะครับเนาะ
สบายดีเจ้า
แนะนำหมู่บ้านของสักหน่อยเขาอยู่บ้านอะไรอย่างก็ครับ
อยู่ บ้านน้ำลุเจ้าอำเภอสองแควเจ้าตำบลชนแดนเจ้า
จากนี้ไปไก่ก็ครับสักประมาณกี่กิโลจากในเวียงนี่ไปอีกนะครับเพื่อบางท่านจะได้ไปแอว หลายอยู่เนาะ
เจ้าก็หลายกิโลอยู่เจ้าประมาณสักหกสิบกว่ากิโลได้เจ้า
ใช้เวลาเดินทางจากที่บ้านมาแอลตีในเมืองนี่เหมือนก็ครับประมาณเป็นชั่วโมงคุณกันนะ
ก็แล้วแต่คนขับรถนะเจ้าเนาะ
แล้วแต่อารมณ์ปฏิมาถามเจ้าหลาย
ถ้าคนขับรถช้ามันก็จะใช้เวลา
สามคนนี่เป็นแพรมาลัดตัดแต๊ดนะครับเนาะอดุลอแต๊ดนะครับเนาะเป็นแพรอีล่าสามคนนี่จีนนอกอย่างเจ้าจีเล่นกันได้เจ้า
น้ำนุ่ยเจ้า
น้ำนุ่ยจ้ะท่านนี้นะจ๊ะท่านนี้ก็เหมาะนะเมื่อกี้เป็นออกมาตั้งตั้งหน้าเวทีเป็นแปลงท่าใหญ่ออกมาจะนี่นะครับเนาะแบบจะระเบิดออกเนี่ย หนึ่งสองสามนี่นะเนาะเป็นท่ามันก็เจ้าเมื่อกี้เนี่ยไปซ่อมกันปะไดครับ
หอประชุมบ้านน้ำงูเจ้า
แพรเป็นคนสอนท่าซ่อมท่าเต้นท่ารำมือนะครับ
คิดคิดคิดเองเจ้า
โอ้ยนะฮักที่สุดจื่อนอกอย่างเจ้า
น้องแคเจ้า
น้องแคร์ใครไม่แคร์แต่น้องแคร์นะคะอ่ะไปครับพวงมาลัยจากบีๆน้องๆจากอำเภอสองแคว ตำบลชนแดนเชิญเลยครับเชิญเลยจ้ะ เชิญแต่ผู้ช่วยเชิญสามเครื่องไปด้วยกันทั้งนั้นมันเป็นธรรมเนียมเวลาประกวดร้องเพลงท้องที่ท้องถิ่นก็มีแฟนๆจากอำเภอสองแควเห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้ไปแอวหน้าได้ตลอดเลยนะทุกท่านแอวได้ตลอดทั้งปีแอวแบบสุขกายสุขใจที่เมืองน่านก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่มีความสวยงามครับก็นำโดยท่านนายอำเภอพรพิษณุจันทร์สวัสดิ์ท่านนายอำเภอสองแควนะครับก็ให้กำลังใจสาวๆกันหน่อยเนาะ นักร้องจากตำบลชนแดนได้ยินจื่อมาเมินละตำบลชนแดนขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับถ่ายรูปกับนักร้องหน่อยเป็นบันทึกแห่งความทรงจำเนาะจะได้นำเสนอ